ไม่อยากให้มีแฟนอะไม่งั้นฉันคงแย่ช่วยดูให้ฉันมองไปตลอด like this อยู่คนเดียวงี้ดีจะตายยังมีใครให้ตายเชื่อ
เดี๋ยวสมมติหนูออกหนูสั่งเสร็จแล้วหนูออกไปเนี่ย หนูเลี้ยว
แค่เธอบอกว่าเธอยังเหงาฉันก็สบายใจ
ตรงที่กลับมาใช่ไหม หรือไปทางไหนทางกลับอ่ะ
อยู่คนเดียวด้วยกันก็พอ
หนูจะไปตรงไหนบอกพี่
หนูจะไป
ไม่ได้ขอให้เธอมาใกล้
ไป ร้านเทพประสิทธิ์อะพี่
อยู่เป็นของขวัญของใครต่อใครให้ไปเถอะ
อ๋อเดี๋ยวพี่จะบอก เดี๋ยวพี่จะดูจะเช็คให้ว่าทำไมมันไปไม่ได้
เนี่ยเพิ่งขึ้นเลยนะหนูเพิ่งเจอเนี่ย
ก็ที่จริงฉันมันภาระ
ขึ้นยัง
แต่ที่รักก็ต้องทุกคน
ขึ้นแล้วขึ้นมาขึ้นนะไอ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่
ห้องพี่อะบ้านพี่อะ
ก็เหรอ
หลงรัก
สวัสดีค่ะพี่พี่ฮัลโหล
ก็เพราะงั้นฉันเลยยิ่งหวงเธอมันทำให้ฉันไว้วัน
หนูที่ว่าหนูเข้าปุ๊บแล้วหนูก็นั้นไงพิมพ์ไก่ยกครก
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ oh baby yeah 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 ฉันแค่ได้มองก็ตายแล้วตายอีกไม่ให้มีเจ้าของและไม่ให้ใครจีบไม่อยากให้มีแฟนอะไม่งั้นฉันคงแย่ช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอด like this อยู่คนเดียวงี้ดีจะตายยังมีใครให้ตาย
ตรงนี้ไม่ใช่นะ ตรงนี้ไม่ใช่